เด็กผู้หญิงคนนี้จะน่ารักขนาดไหน อายุแค่5 ขวบแต่สามารถทำความสะอาดบ้านได้ ยังสามารถไปซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อซื้ออาหารได้ด้วยตัวเอง แล้วเด็กคนนั้นเป็นยังไงบ้าง แค่เห็นเธอถือเมนูที่เตรียมมาอย่างละเอียด และปีนขึ้นไป คว้าไข่ได้สำเร็จ ต่อจากนั้นเธอก็ผลักรถเข็นคันเล็ก ไปถึงที่ขายผัก เธอเขย่งขาเพื่อหยิบหัวไชเท้าใหญ่ เมื่ออยากอาหารก็ต้องคำนวณเล็กน้อยและกล้าที่จะหยิบโค้ก1 ขวด แล้วไปจ่ายเงินให้เรียบร้อย 58 หยวนไม่ต้องถอน มีประโยชน์มาก ในที่สุดพอว่างดายอด่ายอชี้ให้เห็น เชิญเด็กหญิงมาเช็คกันหน่อย สมบูรณ์แบบมาก เพียงเพื่อนำอาหารแห่งความรักมาให้พ่อที่กำลังไปทำงาน รักมากจริงๆ แต่ใครจะไปคิดว่าเด็กผู้หญิงที่เชื่องขนาดนี้ พ่อของเธอหูหนวกและเป็นใบ้ แต่ความรักของพ่อที่มีต่อเธอนั้นไม่น้อยเลย มาร์คพยายามทำทุกอย่างเพื่อเด็กหญิง ตอนเด็กๆมาร์คกลัวจะนอนหลับและไม่ได้ยินเสียงร้องไห้ แอร์เคใช้เชือกผูกนิ้วมือกับเอเขนของลักลักไว้ เพื่อให้สัมผัสถึงความเคลื่อนไหวของลักลักภายใต้การดูแลอย่างพิถีพิถันของเขา ลักลักค่อยๆเติบโตขึ้น ตอนกลางคืนเด็กหญิงจะกอดมาร์คเพื่อให้เล่านิทานให้ฟังก่อนนอน มาร์คจะอธิบายให้ลูกฟังอย่างแจ่มชัด การครั้งหนึ่งมีสิงโตกำลังนอนหลับไหล มีหนูน้อยตัวหนึ่งคลานเข้าไปหามันจึงทำให้มันคัน เมื่อสิงโตตื่นขึ้นฮนุจึงร้องขอชีวิตจากสิงโต เมื่อมาร์คหันไปมอง ลักลักได้หลับไปแล้ว ชีวิตแบบนี้ทำให้เขาถึงพอใจมาก ยังคิดว่าจะดำเนินชีวิตแบบนี้ไปตลอด วันนั้นเขาสองคนก็ทำความสะอาดบ้านด้วยกัน ลักๆไม่ระวังทำให้ตกจากที่สูงจนหัวแตก นอนคว่ำหน้ากับพื้นขยับไม่ได้ ลักร้องไห้ในขณะเรียกชื่อมาร์ค มาร์ค มันทำให้เขาปวดใจจริงๆ ตอนนี้มาร์คกำลังหันหลังจึงทำให้ไม่ปรากฏเห็น เมื่อเขาเห็นเขาได้อุ้มลักลักมาที่โรงพยาบาล ลักลักอยู่ในอาการโคม่าแล้ว ผลการตรวจแม้ว่าลักลักจะไม่มีอาการน่าเป็นห่วง แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงยิ่งกว่าก็เกิดขึ้น หมอพบว่ากรุ๊ปเลือดลักลักและมาร์คไม่ตรงกัน มาร์คไม่ใช่พ่อแท้ๆของลักลัก แต่ผ่านข้อมูลการตรวจสอบของตำรวจ พวกเขาพบมารดาผู้ให้กำเนิดของลักลักอย่างรวดเร็ว เขาเป็นผู้หญิงที่มีฐานะน้อเอกอรวย เธอจะพาลักลักไป ทั้งสองคนจะไม่มีวันได้พบกันอีก ด้วยความช่วยเหลือของทนายมาร์คก็ได้พบกับลักอีกครั้ง ทันทีถ้าลักลักเจอมาร์คเธอจะพากลับทันที แต่มาร์คบอกลักลักว่า พวกเราต้องจากกันตลอดไป นี่เป็นฉากที่พ่อไม่อยากเห็นมากที่สุด พ่อ มีอะไร
有什么事情
ไม่พูดกับลูกเหรอ
没有告诉我？
ลูกถูกแม่ทอดทิ้ง
我被妈妈丢掉，你把我要回来，对吗？
พ่อเก็บลูกกลับมาใช่ไหม
就像泰山。
เหมือนกันกับไทซันซัน พ่อหูหนวกขีดกลางใบทำทว่าภาพไทซันทำเอาน้ำตาซึม ตอนนี้เขาทำได้แค่ภาษากายเท่านั้น เพื่อแสดงความเสียใจของเขาที่มีต่อลูกสาว ปรากฏว่ามาครับเด็กคนนี้มาจากมืออาชญากร จนถึงตอนนี้พวกเขาอยู่ด้วยกันมา5 ปีแล้ว แต่ตอนนี้มารดาผู้ให้กำเนิดลักๆได้กลับมา ปรากฏว่าเขาเป็นผู้หญิงที่มีฐานะน้อเอกอรวย แต่ทั้งสองคนจะพรากจากกันได้อย่างไร แล้วลักก็แอบบอกมาร์ค พวกเราต้องวิ่งหนีไป วิธีคิดนี้เป็นของเด็ก มาร์คไม่ได้ไปทำงานและกำลังจะเสียลักลักไป ใช่แล้วสามารถทำได้ เขามีความสุขมากเพราะไม่มีใครสามารถเอเยกเขาจากกันได้อีก แต่แล้วทั้งสองคนยังหนีไปได้ไม่ไกลก็โดนตำรวจจับได้ มาร์คก็ติดคุกเพราะเรื่องนั้น ลักลักได้พบกับแม่ผู้ให้กำเนิดเขา แต่เด็กหญิงรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้แปลกมาก เขาหลอกและเกลี้ยกล่อมพาลักลักกลับบ้าน ในใจลักลักคิดถึงแต่มาร์ค จะยอมรับแม่คนนี้ได้อย่างไร แม้ว่าเขาจะเตรียมห้องและของเล่นไว้ให้ลักลัก แต่ท่าทีของลักลักยังคงนิ่งเฉย ไม่มีปฏิกิริยาใดเลย แต่เขาทุ่มเทเต็มที่เพื่อตามหาลูกสาว เมื่อเห็นเด็กหญิงไม่มีความสุขก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเหมือนกัน โชคดีที่เพื่อนได้ช่วยมาร์กไว้ เขาอยากเจอลักลักอีกครั้งแต่ถูกทีกอตติส่งข้อความมา3คำ ไม่มีทาง ทีกอตติมั่นใจว่ามาร์คเป็นคนลักพาตัวลักลักไปตั้งแต่ตอนแรก ไม่เห็นใจเขาเลยสักนิด ระหว่างการพิจารณาคดี มาร์คกำลังต่อสู้กับทีกอตตีเพื่อมีสิทธิ์เลี้ยงดูลักลักแต่ทีอิตีเป็นมารดาผู้ให้กำเนิด สิทธิ์ในการดูแลมิอาจเป็นของมาร์ค เมื่อมีสิทธิ์เจอหน้าลักลักเขาก็ถูกพลัดพรากไปจากกันทำให้มาร์คอารมณ์แปรปรวนและไม่สามารถยอมรับได้ ถูกตำรวจคุมตัวไว้ ก่อนนี้เขาไม่สามารถพูดได้ ตอนนี้เขาสามารถพูดได้ทั้งประโยค ฉันสามารถ ฉันสามารถ ดูเอเลลักลัก ดูผู้พิพากษาไม่ขยับเลย เขามองทีกอตตี้อีกครั้งด้วยสายตาอ้อนวอน ขอร้องละ ทีกอตตี้ไม่ตอบ และออกจากที่นี่ทันที คราวนี้มานต้องเสียลักลักไปจริงๆ ลักไม่ชอบกินผักมาตั้งแต่เด็กๆ แต่เพื่อการเติบโตของลูก มาร์คร่วมมือกับฮอวางดาวยอดายอ ผสมผักสับเข้ากับเนื้อ ทำแฮมบูกให้สวยงาม เพื่อเป็นอาหารเสริมให้ลักลัก หลังจากที่กอตตีชิมเสร็จแล้ว ในที่สุดก็เข้าใจความกังวลของมาร์คที่มีต่อลักลัก หลังกลับถึงบ้านแล้วที่กอตตีดูภาพเมื่อก่อนของลักลัก ในใจมีความรู้สึกที่ไม่สามารถพูดมันออกมาได้ ลักลักเข้าใจทุกเรื่องและอยากจะพูดกับเธอ
你不要难过了，
แม่หยุดเศร้านะ หนูจะอยู่กับแม่
我和你一起回去，
อย่าโกรธมาร์คอีกเลย
不要再跟马克生气，
ถ้าเป็นอย่างนั้นลูกก็สามารถกลับบ้านกับแม่ได้อย่างสบายใจ
这样我才能安心的和你一起回家。
ทีกอตตีไม่อยากเชื่อว่าเด็กหญิงตรงหน้าจะร้องไห้ จากนั้นได้ฟังลูกสาวพูด มาร์คยังมีทุกคน
马克还有大家在，
แต่แม่มีเองแค่ลูกคนเดียว
妈妈你只有我。
ทีกอตตีรู้สึกดีใจมากและก็รู้สึกผิดมากเช่นกัน เธอรู้ดีว่าวิธีการของเธอนั้นรุนแรงเกินไป ตัดสินใจให้มาร์คบอกลาลูกสาวอย่างถูกต้อง วันรุ่งขึ้นพวกเขาไปทำความสะอาดบ้านของมาร์ค ลักๆยังคงไม่สบายเกี่ยวกับพ่อคนนี้ เมื่อลูกไม่อยู่ที่นี่
我不在的时候，你要懂得好好照顾自己。
พ่อต้องดูแลตัวเองให้ดี ตอนเช้า
天亮了
อย่านอนหลับทั้งวัน
就不能赖床，
เวลาหิว
饿了
อย่าลืมกินอาหาร
就不能忘记吃东西。
เมื่อกลับถึงบ้านต้องล้างมือให้สะอาด
回家要马上洗手。
ทีกอตตีเห็นฉากตอนนี้ ยังสัมผัสได้ถึงความเข้าใจและความห่วงใยของลูกสาว มาร์กกอดลักๆและรู้สึกเสียใจ บอกกลัวกว่าเมื่อคิดถึงพ่อให้หลับตาก็จะเห็นพ่อในนั้น ลักๆยิ้มทั้งน้ำตา มาร์คพยายามควบคุมอารมณ์ของเขา เขาจูบที่หน้าผากเด็กหญิง นี่เป็นการจากลาที่ซาบซึ้งที่สุด ลักๆนั่งบนรถโบกมือลามาร์ค มาร์คก็โบกลาและร้องไห้ เขาอยากจะตามรถไป แต่ไม่สามารถหยุดได้ มองรถที่ขับออกไปไกล เขาพูดไม่ออก เป็นครั้งแรกที่รู้สึกเสียใจมากขนาดนี้ เขาไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนดี เหมือนเด็กหลงทาง ได้แต่นั่งหลงทางบนพื้น ร้องไห้สะอึกสะอื้นในใจ น่าเสียดายที่คนในสายลมไม่ใช่เพราะฉัน ทุกการพบเจอในชีวิตล้วนเตรียมพร้อมเพื่อการจากลา และการพบกันหลังจากลาจะกลายเป็นสิ่งล้ำค่า 2 ปีต่อมา มาร์คได้รับจดหมายเชิญจากทีกอตตี ในจดหมายมีตั๋วเครื่องบิน สิ่งที่รอคอยมายาวนานมันอาจไม่เกิดขึ้นเมื่อคุณตั้งแต่รอคอยมัน แต่เมื่อถึงจุดเปลี่ยนแสงสว่างก็จะปรากฏขึ้น